แม่คะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะค่ะ คือว่า หนูอยากไปเรียนต่อต่างประเทศอะแม่ เนี่ย หนูไปค้นหาข้อมูลในมหาลัยดังๆ หลายที่เลยนะ แม่ลองเปิดดูสิ
เหรอไหนดูซิ
แม่ ถ้าหนูไปเรียนที่นู่นนะ หนูเรียนจบมาเนี่ย หนูก็จะได้ทำงานบริษัทดีๆ แล้วที่นู่นน่ะ เงินเดือนตั้งหลายแสนเลยนะแม่ หนูเรียนจบมาได้ทำงานดี มีเงินเดือนดี หนูก็จะกลับมาดูแลแม่ไง แม่จะได้ไม่ต้องลำบากนะแม่นะ แม่ให้หนูไปเถอะนะ หนูอะเรียนเก่งอยู่แล้ว ไม่ทำให้แม่ผิดหวังหรอกนะแม่นะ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 
แล้วมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมลูก
อืม
โห
นะแม่ แม่ให้หนูไปเถอะนะ หนูอ่ะอยากไปเห็นที่ต่างประเทศที่นู่นน่ะเจริญมากเลยนะ อยากไปเห็นอะไรดีๆที่บ้านเมืองเขาบ้างอ่ะ แล้วอีกอย่างนะ หนูอ่ะเรียนเก่งอยู่แล้ว เรื่องเนี้ยแม่ไม่ต้องห่วง หนูอ่ะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแน่นอนนะแม่นะ เพื่ออนาคตของเราเนาะนะแม่
ไกด์ ไกด์มาหาแม่หน่อยสิลูก
ครับ ครับแม่
ไกด์ลูก น้องมันจะไปเรียนต่อต่างประเทศอ่ะ ไกด์ช่วยส่งน้องเรียนหน่อยนะ ช่วยน้องหน่อยนะลูกนะ
เรียนต่อต่างประเทศ หูแม่ เรียนต่อต่างประเทศอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับแม่
แต่ไกด์แจมอะมันเรียนเก่ง เรียนที่ไหนก็เป็นที่หนึ่งของโรงเรียนเลย ถ้าแจมไปเรียนต่างประเทศอะ โอกาสอะมันมีเยอะแยะลูก แล้วถ้าน้องเรียนจบอะน้องจะได้ทำงานบริษัทใหญ่ๆได้เงินเดือนหลายๆแสน เราอะจะได้สบายนะลูกนะ นะ
นะพี่ไกด์นะ นะ
ช่วยน้องหน่อยนะลูก
ก็ได้จ้ะแม่
เฮ้ย เจมส์ ลูกจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว
ดีใจมากเลยอะ
ไกด์แม่ขอบใจลูกมากๆนะ ลูกต้องสัญญานะว่าจะส่งน้องเรียนจนจบอะลูก
จ้ะ แจม ให้ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วว่า ต้องตั้งใจเรียนนะ
ได้เลย หนูว่าจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังหรอก
จ้า
จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว
แม่ ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลไกด์ นี่ไกด์อย่าลืมจ่ายค่าน้ำค่าไฟเดือนนี้ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมโอนตังค่าใช้จ่ายให้น้องด้วยนะ
ครับแม่ ไกทำงานก่อนนะครับ
โทรหาแจมดีกว่า ฮัลโหลแจม
จ้าแม่ แล้วแม่ทำอะไรอยู่หรอ
โอ้แม่ก็ไปช้อปปิ้งซื้อของมานั่นละสิลูก นี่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 ดูนี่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 
โห
เห็นไหมเห็นไหม
เยอะมากเลยอะแม่ หุย
นี่ แจมแล้วลูกอะทำอะไรอยู่
หนูเพิ่งเรียนเสร็จอะจ้ะแม่ เดี๋ยวว่าจะออกไปหาอะไรกินน่ะ
แล้วอากาศเป็นไงบ้างอะลูก
ตอนเนี้ย10 องศาจ้ะ หนาวมากแม่
โห ลูกถ้าหนาวนะลูกก็ไปหาซื้อเสื้อหนาๆขนปุยๆที่มันอุ่นๆนะเอาแบบดีๆเลยนะลูกนะไปเลยเอาไปซื้อเลยลูก
อุ๊ย จริงด้วยอะแบบนั้นอะหนูยังไม่มีเลย งั้นเดี๋ยวตอนเย็นเนี้ยหนูจะชวนเพื่อนไปซื้อดีกว่า
<laughs> ดีแล้วล่ะลูกดูแลตัวเองด้วยนะแล้วเย็นเนี่ยลูกมีอะไรกินแล้วยังมีอะไรอร่อยอร่อยไหม
หนูว่าจะชวนเพื่อนไปเดินแถวนี้อะแม่ มีของกินเยอะมาก อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยแม่
<laughs> ดีแล้วล่ะลูกดีแล้วไปหาละกินที่มันอร่อยอร่อยเลยนะลูกนะ
จ้ะแม่
จ้าบ๊ายบายลูก
อ้าวพี่ไกด์พี่ยังไม่กลับอีกเหรอ
ยังจ้ะพอดีพี่ทำโอนอ่ะ
โหงานเยอะน่าดูเลยงั้นหนูกลับก่อนนะ
จ้าขับรถดีๆนะ
จ้ะอย่ากลับดึกล่ะ
นี่แจม
ฮัลโหล ว่าไงพี่ไก่
แจมนี่แกทำอะไรอยู่
ฉันเพิ่งเรียนเสร็จอะแล้วก็เพิ่งกลับมาถึงห้อง มีอะไรเหรอ
แกแน่ใจเหรอว่าแกไปเรียน
แน่ใจสิ แล้วพี่มีอะไรล่ะ
แกไม่ต้องมาโกหกฉันเลยนะแจม ฉันเห็นสตอรี่แกแล้วนะแจมแกอะไปเที่ยวมาแกไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ใช้ชีวิตหรูหราอยู่เมืองนอกนั่นเหรอแจมฮะ
โอ๊ยพี่ไก่ ก็ฉันเรียนหนักอะฉันก็แค่ไปเที่ยวพักผ่อนนิดเดียวเอง
แจมแต่ฉันเห็นแกอะไปเที่ยวหลายรอบแล้วนะแกเห็นใจฉันบ้างสิฉันทำงานหาเงินอยู่คนเดียวนะหาเงินงกงกงกเลี้ยงทั้งแกเลี้ยงทั้งแม่ แจม ฉันไม่ใช่เครื่องผลิตเงินนะที่จะหาเงินเนี่ยมาปนเปื้อแกแจมฉันส่งแกไปเรียนนะ ถ้าแกยังทำตัวแบบนี้ต่อไปอ่ะฉันจะไม่ส่งเงินให้แกใช้อีกแล้ว
พี่ไก่ โอ๊ย วางสายไปแล้วว่า แล้วฉันจะหางานที่ไหนทำละเนี่ย ทำไงดีวะ แม่ โทรหาแม่ดีกว่า ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลแจมว่าไงลูก
แม่ เมื่อกี้พี่ไก่โทรมาหาหนูอะว่าจะให้หนูทำงานหาเงินเรียนเองแล้วจะไม่ส่งเงินให้หนูใช้แล้วอะแม่ ทำไมพี่ไก่ทำแบบนี้อะ ไหนพี่ไก่สัญญากับแม่แล้วไม่ใช่หรอว่าจะหาเงินส่งให้หนูเรียนให้จบอะ ถ้าพี่ไก่ทำแบบนี้นะหนูไม่มีกระจิตกระใจจะเรียนแล้วนะแม่
ทำไมไกด์มันทำแบบนั้นล่ะลูก
แม่ต้องช่วยหนูนะ
ได้แจม แม่จะไปจัดการเดี๋ยวนี้เลย แค่นี้ก่อนนะลูก
จ้ะแม่
ไก่ ลุกมานี่เลย ลุกมา
อะไรแม่
แกเป็นคนบอกน้องใช่ไหมว่าแกจะไม่ส่งเงินให้น้องแล้วอ่ะ แกทำอย่างนี้ได้ยังไง น้องอ่ะมันไปเรียนถ้าแกไม่ส่งเงินให้น้องอ่ะแล้วมันจะอยู่จะกินยังไง แกคิดบ้างไหม ฮะ
แม่ก็ดูนี่สิเนี่ยแม่ดูไอ้เจมอ่ะมันอยู่เมืองนอกมันไปเที่ยวเล่นไปวันๆกินหรูอยู่สบายเนี่ยแม่แทนที่มันจะเอาเวลาไปเที่ยวไปเล่นของมันเนี่ยไปทำงานหาเงินหัดช่วยเหลือตัวเองบ้างสิแม่
ก็แกเป็นพี่มันอะ ไหนแกสัญญาว่าจะส่งน้องเรียนจนจบแล้วทำไมผิดสัญญาได้ล่ะ
แม่ แต่ฉันเหนื่อยนะแม่ ฉันเหนื่อยมาก ฉันน่ะต้องทำงานทุกวันแม่ก็เห็นน่ะ ตอนฉันป่วยอ่ะ ฉันก็ต้องลุกไปทำงานไอ้เจมอ่ะมันอยู่เมืองนอกมันเคยรู้บ้างไหมฉันเหนื่อยแม่ ฉันหาเงินคนเดียวอ่ะแต่ต้องแบ่งกันใช้อ่ะถึง3 คน เลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง แม่แบบเนี้ยมันก็ไม่ไหวนะ ถ้าไอ้เจมอ่ะมันยังทำตัวแบบนี้อยู่อีกก็ให้มันอ่ะกลับมาอยู่เมืองไทยนี่แหละถ้ามันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อ่ะ
แก นี่แกเนี่ยมันลูกอกตัญญูชัดๆเลย ถ้าแกยังไม่ส่งเงินให้น้องมันนะ แกกับฉันอะตัดขาดกัน แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ แล้วก็ออกจากบ้านฉันไปเลยนะ เก่งนักไม่ใช่เหรอไปเลยออกไปอยู่คนเดียวเลยไป ออกไปอยู่คนเดียวเลย เฮ้ย
แม่ ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา แม่ไม่เคยรักฉันเลย ถ้าตลอดเวลาสิ่งที่ฉันทำ มันยังกตัญญูไม่มากพอ ฉันก็ขอหยุด หยุดแล้วกลับมารักตัวเอง แม่ จากนี้ไปอ่ะ ถ้าฉันไม่อยู่อ่ะ แม่ดูแลตัวเองดีๆนะ อโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะแม่ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ฉันลาก่อนนะ
ไก่ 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 แจม
อะไรอีกล่ะแม่
แจม แม่ขอเงินค่าน้ำค่าไฟหน่อยสิแล้วก็ค่าซื้อของเข้าบ้านด้วยนะลูก เออแล้วก็น้ำมันรถก็จะหมดแล้วอะขอเงินเติมน้ำมันด้วย
โอ้ยแม่ แม่จะใช้เงินอะไรนักหนาล่ะฮะ ฉันน่ะหาเงินแทบไม่ทันแล้วนะเงินเดือนฉันก็ไม่ได้สูงอะเป็นเพราะแม่นั่นแหละที่ส่งฉันเรียนไม่จบอะฉันถึงได้เป็นแบบนี้ไง เหนื่อยฉันเหนื่อยอะแม่เข้าใจไหม
แจม แจม ไก่ แม่คิดถึงลูกมากเลยอะ
อโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะแม่ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
แม่ขอโทษ แม่ผิดไปแล้ว